สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเนาะเว็บไซต์ KMM-TH กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ใน ไอ จี หรือ Instagram กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ ไอ จี หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเรานะคะอ่ะเปิดคลิป Reels ของเราขึ้นมาเลยนะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันแรกตรงนี้ค่ะ กดที่จุดสามจุดด้านมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ Copy ลิงก์มาเลยค่ะ นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งพัน วิวไปเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอป อั่งเปา Wallet นะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเลือกวิธีการจ่ายของเรานะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet และแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ ไปดูเมนูต่อไปนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ ตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยนะ เราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปนะ แล้วก็พบปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ ไปดูยอดวิวคลิปเดียวของเรากันเนาะ คลิปวิดีโออันแรกตรงนี้นะคะ ยอดวิวอยู่ที่ สิบแปด วิวอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ สิบแปด วิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ วิวกันเลยเนาะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เมื่อกี้เนาะเรากดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง ห้า นาทีกันเลยนะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะ หรือพูดเร็วไปนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ